This the war. This a rap is a war พวกมึงมายืนรอยืนดูแต่ number one MC มึงยืนออนี่แหละ number one มึงลองมาลองเช็คอะไอสัตว์เด็กเหี้ยถ้ามึงไม่ respect มึงเตรียมรามาเอามาพับเป็นเล่มๆมึงเจอกับกูแล้วเตรียมแค่มีดมาหนึ่งเล่ม จะแทงแม่งให้ตายแล้วกูจะปาดคอหอย จับแม่งไปโกนหัวแล้วดึงแม่งไปโกนหมอยไอเด็กเหี้ยมึงอย่ามามองหน้าพี่นะไอเด็กเตี้ยไปแดกนมนะก่อนครับเดี๋ยวแม่มึงด่าเหี้ยอย่ามาทำให้ซ่ามากเดี๋ยวพวกมึงนะท่ามาจะหักคอแม่งแล้วจิ้มไม่ใช่ท่ายากกูยิ่งกว่าจอห์นซีน่าเพราะจับมึงนะแก้ผ้าทำให้มึงนะขายขี้หน้า และกูยังกระเจ๋งอาม่ายังบอกว่าบ้า ใครเขาบอกให้กูหยุดแต่กูไม่มีสะดุดว่า ตอนนี้นะกรสดกรพี่ไม่มีจดก็อยากจะบอกให้น้องนั้นดูก็ลองดูให้สลดเอ้าถ้ายังไม่เคยจะเจอใคร ก็ลองมาดูนี่ B-KING นั้น number one of the mic ก็ลองดูบนเวทีมึงลองดูมึงลองดีถ้าคิดว่าตัวมึงโคตรเจ๋งก็ลองดูอีก2ทีก็ลองดูอีก3ปีโดนพี่สี่ดอกรับรองว่าน้องเจอพี่ข่าวเนี่ยน้ำตาออกเจอกับพี่แล้วพี่จะเสียบในขาไม่ถ้าน้องจะข้องใจเดี๋ยวพี่จะถามมหาลัยอ้ออยากจะอยู่ที่ไหนไอ้พวกมึงอยู่ไป จะเดินผ่านหน้ากูเดี๋ยวกูจะบอกไม่รู้ใจไม่รู้ใครว่าใครเป็นใครที่อยากจะลองก็เชิญน้องมองแล้วลองดูว่าก็ใครเป็นใคร ว่ามึงรุ่นไหนและใครรุ่นใหญ่ถ้ามึงไม่ใช่กับกูแล้วมึงจะรู้ใครเป็นใคร แต่ที่แน่ๆนะกูไม่รู้มึงเป็นใครและมึงไม่เชื่ออะไรกูไม่ค่อยจะสนใจและที่มึงแรปเมื่อกี้ไม่รู้มึงพูดอะไรกูฟังไม่ค่อยเข้าใจแต่ฟังไม่จบก็กลับไปกอฟังใหม่ก็ฟังเพลงกูอีกครั้งแล้วฟังก่อนกูอีกทีและอยากจะให้รู้ไว้พวกมึงแค่ wannabe ก็ลองดูก็อยากจะบอกแค่แรปกระจอกถ้ามึงมีอะไรดีกว่านี้ก็มึงพูดมากูจะหุบปากแล้วขอบอก ก็พูดตอนจบไอ้เหี้ยนี่
This is sound of B-KING. Everybody listen up. Right now, B-KING on the rap is now. สวัสดีครับ King B ไม่ได้ขึ้น battle กับใครมา10 ปี วันนี้ B-KING เจอกับ King B เดี๋ยวก็จะรู้ว่าใครจะหงอยลงเวทีมึงหรือว่ากูมองหน้ากูสักทีข้องใจแต่ไม่รู้เป็นไง พี่ได้แรปสดน้องจดมาใช่ไหม เดี๋ยวก่อนมึงหมด มึงจะจดใหม่ เวลากูแรปสดก่อนหมดมึงทำไง พี่ถามหน่อย4บวก2ตอบพี่ได้ไหมหรือว่าน้องจะสยอง MC อย่างพี่จะลองขอดูแรปหน่อยอย่างพี่จะสนอง เห็นเด็กรุ่นใหม่มันสนุกพี่เดินมาเดี๋ยวจะตบให้สลบ แทงแม่งแล้วก็เสียบด้วยขาใหม่จับแม่งรัดด้วยไอ้นี่อันสายใหม่ ลองดูแล้วก็จ้องตากูหากว่ามองหน้ากูจะด่าว่า fuck you number one MC of the mic มึงคงจะรู้ MC นี่คุณใคร number one MC นี่ B King มึงคงจะรู้กูไม่ใส่หรอก bling bling ใส่สร้อยเงินอันนี้นะเงินจริงพี่ไม่ค่อยมีตังค์แต่แรปพี่ของจริง นับ one two three B King ก็จัดไปเอ็มเมื่อกี้มึงแรปอะไรกูฟังแล้วมันไม่เข้าใจ ไม่รู้มันพูดภาษาไทยแต่บีคิงกำลังพูดตอนนี้กูจับใหม่ไอ้เหี้ยนี่กลับบ้านไปเดี๋ยวแม่งจับไข้ไม่ว่ามึงไม่ว่าเดี๋ยวกูจะเดินไปจับไข่ถ้ามึงจะเดินสนิทไอ้สัตว์ทำจับไหลเดี๋ยวกูก็ชกให้ ออกตาแม่งเขียวใหม่มึงจะสงสัยอย่าทำเป็นหลงไหลอายุกำลังจะหมดหมดเลยอสงไขยเดี๋ยวกูจะจับมึงกดหมดแม่งไม่ลงไหจับแม่งไปกดหมดน้ำให้ลงไปยังไม่เคยดูหน้ามึงเลยเหมือนอย่างพี่อย่ามาทำเซาซีเจอกันกับคนอย่างพี่พี่จะจับเลยเจอน้องในวันบีหน้าอย่างมึงคงทำได้แค่ MV
ของเราจะตอบกลับยังไงนะครับ
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน เอาล่ะไมค์เป็นของพี่แล้วพี่หนึ่งจับไมค์ไปเลยจัดไป
โอเค ขอเสียงให้ B-KING หน่อยแล้ว
<coughs> พร้อมยังครับ วันนี้ B-KING ขึ้นมาเจอกับชอเด็ดกูจะไปดักล็อกคอมึงให้มันงอเหมือนกระดอเป็ดไม่ต้องมาเก๋าไม่ต้องมาทำเป็นสามหาวมึงมันแค่ประกัดอย่ามาทะลึ่งกับกูฉลามขาว ไม่มีโอกาสจะทำฉลามหนาวเพราะว่าเลือดกูเย็นมันทำได้เต็มที่แค่ฉลามหาว ถ้ามึงรักชั่วให้มึงไปหามเสาหากยังเกาะเมียอันนั้นเขาเรียกว่าพวกฉลามเหา ไอสัตว์แรปกูนั่นมันระดับนายพลแรปมึงมันธรรมดามันคล้ายๆกับพวกประชาชน มึงปืนแก๊ปแต่กูแม่งปืนกลไปตรวจสอบกำลังพลจะยกมันมาให้ขึ้นพล ชอเด็ดอายุน้อยกว่ากูปีเดียวมึงหายไปไหนมาไม่เห็นมึงดังเลยสักกับเพลงเดียว Yeah one two one two one two คิดว่าจะเจอทอเด็ดแล้วมึงจะเผ็ดกว่านี้กูคิดว่ามึงจะทีเด็ดแล้วมึงจะเจ็บกว่านี้คิดว่ามึงอ่อนแรปมึงก็พักผ่อนแรปมึงก็อ่อนหัดกลับบ้านไปฝึกก่อนแล้วมึงพักผ่อนแล้วก็มาแรปกับกูเห็นแม่ในแรปได้แค่นี้ทำได้ขัวคนดูไม่สามารถที่จะมาขู่กูแรปแบบนี้ให้เลยบอก fuck you มึงมองหน้าบังเอิญกูมองตาบังเอิญมึงมองไปและใจกูมองมามึงมองหาอยากมองแต่บาทากูให้แต่วาจาที่มึงเปล่งออกมาไม่จำเป็นต้องใช้คำไพร่คำที่มึงใช้มันคำต่ำไทยคนไทยเขาสมัยใหม่ไม่ใช้ B-KING เขาแรปด้วยแรปสวยมันสบายใจอย่างมึงมันแรปห่วยแรปแบบนี้ควรกลับบ้านไปปอกด้วยเพราะมึงทำแต่เพลง diss ไม่มีใครฟังด้วยมันทำเพลง diss กลับบ้านไปฟังด้วย กูทำแต่เพลงรักเอาพูดมากไปหัวใจจะเริ่มชักกับว่ามึงไม่เข้าใจสิ่งที่กูพูดมานักอาจจะคงสงสัยในสิ่งที่กูพูดเดี๋ยวก็ตบชักไม่ต้องยืนงงเดี๋ยวมึงยืนตรงไม่ได้ร้องเพลงชาติอย่ามายืนงงไอสัตว์คนไทยไอ้ทำไมมึงยืนอึ้งเหี้ยมึงไม่ได้เฮเอามึงยืนอึ้ง1 2 3 4เดี๋ยว B-KING จะแรปให้ฟังตอนนี้ beat หมดกูไม่อยากที่จะพูดอะไรมากเดี๋ยวดัง
Right. One two B-KING มาเจอกับไอ้ MC King รออีกสักแป๊บจะลากมึงลงไปยิง Number one คนนี้จะเข้าชิง ลองดูนะน้องว่าคนไหนนี่ของจริง คนไหนสดจัดแล้วก็คนไหนสัตว์จด มึงคิดดูดีๆ ก่อนที่มึงจะสบถ ถ้าหากมึงคิดคำจดแล้วมึงใส่คำที่สบถ กูว่าไม่มี skill มึงโชว์แต่สลด นี่มาโชว์ skill หรือเรามาโชว์สถุน อ่าอ่าโยโย่เดี๋ยวมึงก็หนับหนุน เดี๋ยวมึงก็อ้า เดี๋ยวมึงก็โยโย่ผมยาวขนาดนี้ไม่น่ามา rap is now นะไอ้โง่ น่าจะไปสภาดินไปสมัครงานไปร้องเพลงคาราบาวให้คนฟังเขารำคาญไร ไม่ต้องไปคิดอะไร ผมยาวขนาดนี้รอบที่แล้วเป็นกระเทยมึงทำได้ไง อยากเป็นแก๊งสเตอร์ แต่เสือกเป็นแก๊งตุ๊ด หน้าอย่างเงี้ยหันหลังมาเดี๋ยวกูจะยัดมึงด้วยเม็ดละมุด เอาช้าๆ หรือเอาเร็วๆ เยี่ยม ฟังนะ ที่กูหายไปกูไปฝึกวิชามามาปราบมึงไงไอสัตว์อย่าเรียกอาตมา อย่ามาเก๋าอย่ามาเก่งอย่ามาทำเท่ พูดกับมึงเลยนะไอ้หน้าจระเข้แรปได้สไตล์เดียว กูบอกเลยแบบนี้ไม่เพียว B-KING ก็จะโชว์ให้มึงดูว่าแรปแบบไหนเรียกว่า flow ดูกันสักทีดูกันให้ดีนะไอ้น้องบนเวที บ้านอยู่พัทยาขายตัวมาหรือว่าเป็นโสเภณี มาไง พูดจาหยาบคายเรียนอัสสัมชัญมาได้ยังไง ไอสัตว์มึงเสียหน้าไอ้ควาย เปลืองสตังค์ที่พ่อแม่มึงให้ไป ไอ้เหี้ยสถุนแบบเนี้ยมาฝึกกับกูก็ได้ไง พูดหยาบคาย ไอ้เหี้ยกูก็พูดได้ ไม่ต้องกลับบ้านไปไต่ไปตองให้มึงน่ะร้องไห้ น้ำตามึงคลอเอาผ้าไปเช็ดด้วยป่ะเดี๋ยวเศร้า เราคนระดับกันไอ้เหี้ยมึงทางธรรมดาทางน้ำเน่า กูทางด่วน มึงทางธรรมดา ไปจ่ายตังค์ก่อน ถ้ามึงจะปีนขึ้นมา ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยว